กับผมอิฐพิชชาญเจียสุวรรณนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับผมต้องบอกว่าน่าสนใจอีกแล้วล่ะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวของพฤติกรรมสุขภาพครับที่จะชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มของการเกิดโรคแต่ละโรคกับคนแต่ละคนได้เป็นอย่างดีนะครับรวมไปถึงทางเลือกที่จะทำให้ตัวเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเพราะว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับและรายการของเราในวันนี้นะครับก็จะหวังว่าจะเป็นกระจกครับที่สะท้อนกลับไปหาคุณครับเพื่อจะให้เราเนี่ยได้ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้นก่อนที่โรคต่างๆจะมาเยือนครับ และด้วยเหตุผลแบบนี้นะครับผมจึงต้องเดินทางมาอยู่ที่ภาคใต้ครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีในอำเภอเวียงสะครับที่นี่ครับโรงพยาบาลใหญ่โตมากๆเลยที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะครับซึ่งเขาทำงานให้ประชาชนในพื้นที่นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีการเป็นผู้นำครับและกระตุ้นให้ใส่ใจสุขภาพอีกด้วยนะครับต้องบอกว่าพวกเขาทำงานกันอย่างทุ่มเทมากๆนะครับสำหรับการทำงานด้วยหลักง่ายๆเลยครับนั่นคือสามอแล้วก็สองสครับ มีชมรมสุขภาพเกิดขึ้นมาอย่างมากมายพร้อมกับสอดคล้องกับแนวความคิดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ต้องการให้ประชาชนในพื้นที่นะครับมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งเรื่องราวในวันนี้ครับสามารถติดตามกันได้กับเรื่องของสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่นี่ครับที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะครับตั้งแต่เราก้าวเข้ามาในโรงพยาบาลเลยนะครับเราก็จะมีการสร้างเสริมสุขภาพมีการทำงานเชิงรุกที่น่าสนใจครับและยังมีคนต้นแบบมีชุมชนต้นแบบครับจะเป็นอย่างไรติดตามดีๆเลยนะครับที่นี่ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นคุณหมอที่หนุ่มครับรูปหล่อด้วยแล้วก็ไฟแรงด้วยมีความตั้งใจมีความทุ่มเทครับนี่เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะครับนายแพทย์ปรีชาสุมาลัยครับหรือเรียกว่าหมอ
หมออู๊ดครับ
หมออู๊ดนะครับ
ครับผม
หมออู๊ดครับผมถามตรงนี้เลยดีกว่าครับว่า สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ที่ตัวคุณหรือตัวคุณครับเหมือนบังคับให้ตอบอะครับว่าต้องตอบว่าตัวคุณ
ครับ ใช่ครับ คือตัวคุณคือตัวเราเนี่ยแหละฮะ
<laughs> ต้องเริ่มที่ตัวเรา ครับ
ครับ ก็ในสภาพปัจจุบันนี้ผู้ป่วยเนี่ยต้องมาให้รับการรักษาที่โรงพยาบาลกันเยอะจริงๆก็โรงพยาบาลก็ไม่อยากรับรักษาหรอกครับ
ครับ
อยากจะให้สบายมีสุขภาพกันทุกคนใช่ครับ
ไม่ต้องมีใครเจ็บไม่ต้องมีใครป่วยกันเลย
นะฮะ ก็แต่แต่ถ้ามีการเจ็บป่วยในโรงพยาบาลก็ดูแล
ครับ
ตั้งแต่เจ็บป่วย ก้าวแรกจนถึงโรงพยาบาลนั้นระหว่างนอนโรงพยาบาลจนไปถึงบ้านฮะ
ครับ
ไม่เจ็บป่วยก็มาได้ฮะโรงพยาบาลก็จะช่วย
ครับ
ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคให้นะครับซึ่งก็เป็นหน้าที่หลักของโรงพยาบาลนะฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วสิ่งที่คุณหมอให้ความสำคัญในเรื่องการที่ต้องมีสุขภาพที่ดี การใส่ใจสุขภาพอะไรบ้างครับที่คุณหมอให้ความสำคัญทำไมต้องเริ่มจากตัวเรา มันมีเหตุผลอื่นๆอีกไหมครับ
ก็หลักง่ายๆนะครับก็คือพยายามกระตุ้นให้ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีสุขภาพดีเขาเรียกว่ากลุ่มดีกลุ่มเสี่ยงกลุ่มป่วยเนี่ยใช้หลักง่ายๆในการดูแลคือสามอกับสองส
ครับผม
นะครับก็มีการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอกินอาหารที่มีประโยชน์ไม่มีโทษ
ครับ อาหารเดี๋ยวนะอสามอก่อนเอาอแรกอแรกคือ
อาอาหารครับอาหารครับอันที่สองออกกำลังกาย
อาหาร ครับผม
นะฮะอันที่สามก็คืออารมณ์นะฮะสุขภาพจิตอารมณ์ดีนั่นเองนะฮะ
อารมณ์ ครับอ่ะไปละสามอนะครับ อีกสองสอ
สองสอคือสิ่งที่คนจะหลีกเลี่ยงหรือต้องห้ามนะฮะก็คือ
ครับ
การสูบบุหรี่นะฮะการดื่มสุรา
สูบบุหรี่ครับ ครับผม
ครับผม
ก็คือหลักปฏิบัติตรงนี้ตรงนี้นี่ใครเป็นคนคิดครับ
จริงๆเนี่ยมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วทั้งการแพทย์โดยเฉพาะทางกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
นะฮะกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายที่จะให้สร้างสุขภาพนะฮะโรงพยาบาลก็รับนโยบายส่วนนี้มานะครับ
ครับ ครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสิ่งที่ทางโรงพยาบาลทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ นอกจากเป็นผู้นำแล้ว เราต้องเป็นผู้นำด้วย
ครับ ครับเป็นผู้นำในเรื่องของผู้นำหมายถึงเขาเรียกว่า เป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ
นะฮะ role model ภาษาอังกฤษเรียก role model ตัวอย่างที่ดีในการนำก็คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำนะฮะแล้วเจ้าแล้วพวกเราก็เป็นศูนย์กลางที่จะช่วยนอกจากแนะนำนะฮะก็ยังช่วยเหลืออย่างเช่นการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้นะฮะไม่ว่าจะเจาะเลือดเอ็กซเรย์นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อจะ เพื่อจะสกรีนภาษา ภาษาเราคือสกรีนนะฮะ
เหมือนคัดกรองคัดแยกตรวจแยกอะไรอย่างนี้
คัดกรองอ่าใช่ครับคัดกรองตรวจคัดกรองสิ่งผิดปกติตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับ
คุณหมอครับ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะครับ มีการสร้างเสริมสุขภาพกันด้วยครับ สุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่นี่ครับ อย่างน้อยๆ คือเราเดินเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ก็จะมีการสร้างเสริมสุขภาพในแต่ละแผนกกันแล้ว
ครับ
ตรงนี้เป็นยังไงครับคุณหมอน่าสนใจมากๆเลยครับ
ครับใช่ครับ ตั้งแต่ย่างก้าวที่มาถึงโรงพยาบาลอย่างแผนกผู้ป่วยนอกเนี่ยนะฮะจริงๆผมอยากจะให้ฟังจากปากของหัวหน้าแผนกได้เลยนะฮะ
ครับ โห
ครับ
วันนี้คุณหมอเกณฑ์ทัพมาเลยหรือเปล่าครับ
ครับใช่ครับ
ครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ หัวหน้าแผนกผู้ป่วยนอกก็รออยู่แล้วครับ ไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะในแผนกผู้ป่วยนอกของเรานะคะ นอกเหนือจากการให้ศึกษาและความรู้ในกลุ่มประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นผู้มารับบริการและก็ผู้ป่วยแล้วนะคะ เราจะแบ่งกลุ่มผู้ป่วยที่มารับบริการเนี่ยออกเป็นสามกลุ่มค่ะหนึ่งก็คือกลุ่มดี กลุ่มดีนี้จะมีสุขภาพดีค่ะเราจะเน้นเรื่องการส่งเสริมสุขภาพการให้ความรู้ทั่วๆไปนะคะมุ่งเน้นในเรื่องของสามสสองอส่วนในแผนกของเราก็มีการนำออกกำลังกายโดยทีมนำสุขภาพค่ะเพื่อให้ผู้ป่วยและญาตินะคะเป็นตัวอย่างนำไปออกกำลังกายที่บ้านส่วนในกลุ่มเสี่ยงนะคะเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเหมือนกันในเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อการเฝ้าระวังโรคนะไม่ให้เกิดโรคนะคะส่วนในกลุ่มป่วยนะคะเราก็จะเน้นเรื่องการบำบัดรักษาฟื้นฟูและก็ย้ำเน้นนะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดภาวะความเจ็บป่วยค่ะ
ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปพบกับแผนกฝากท้องกันครับไปดูว่าเขามีการทำกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ
ในคลินิกฝากครรภ์นะคะ เราจะให้ความรู้แก่หญิงตั้งครรภ์ในช่วงที่มาฝากครรภ์นะคะ ทั้งเป็นรายบุคคลและก็รายกลุ่มนะคะ ในรายกลุ่มเราจะมีโรงเรียนพ่อแม่นะคะ หญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุการตั้งครรภ์ตั้งแต่ ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายและจิตใจนะคะ การปฏิบัติตัวในกิจวัตรประจำวัน ตั้งแต่การรับประทานอาหาร การพักผ่อน การออกกำลังกาย การขับถ่ายนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่ คุณแม่จะต้องเข้าในโรงเรียนพ่อแม่ก็คืออายุ ครรภ์ตั้งแต่ สามสิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รู้ถึงการนับลูกดิ้นนะคะ แล้วก็การเตรียมตัวในระหว่างการคลอดนะคะ เพื่อที่จะให้ ลูกน้อยของคุณเนี่ยจะได้มีสุขภาพที่สมบูรณ์และก็แข็งแรง เป็นพลเมืองที่ดีต่อไปค่ะ
ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปติดตามกับแผนกคลินิกโรคเฉพาะทางว่าจะน่าสนใจขนาดไหนครับ
ค่ะสำหรับคลินิกโรคเรื้อรังนะคะ เราก็ดูแลผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โดยทีมสหวิชาชีพนะคะ เราเน้นให้คนไข้มีความรู้มีความตระหนักในการดูแลตนเองนะคะ โดยให้ความเห็นว่าการใช้ยาไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในการรักษาโรคที่ดีที่สุด แต่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องเป็นปัจจัยหลักในการรักษาดูแลโรคให้ดีที่สุดนะคะ เราเน้นให้สุขศึกษาทั้งรายกลุ่มและก็รายบุคคล มีการเรียนรู้และอาหารเมนูแลกเปลี่ยนอาหารนะคะ โดยญาติเข้ามามีส่วนร่วมด้วย การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดเสี่ยงลดโรคในคนไข้เบาหวานคนไข้ความดันนะคะ เพื่อสร้างแกนนำและก็ มีเพื่อนช่วยเพื่อนในชุมชนด้วยค่ะ
ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ครับกับแผนกคลินิกสายรุ้งกันครับ
ในแผนกคลินิกสายรุ้งนะคะซึ่งเราดูแลรับผิดชอบ ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และก็ผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะรวมถึงโครงการยาต้านไวรัสเอดส์ซึ่งให้ผู้ป่วยเอดส์ได้เข้าถึงยาต้านไวรัสเอดส์นะคะตามข้อบ่งชี้ของการใช้ยานอกจากให้ความรู้และศึกษาในเรื่องโรคที่เป็นอยู่แล้วเรายังให้ความรู้เรื่องโรคติดต่อโรคฉวยโอกาสด้วยนะคะนอกนี้จะนอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสุขภาพในสี่ทางเลือกเพื่อให้การใช้ยาต้านได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหนึ่งคือเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกาย การการฝึกจิตสมาธิและการยอมรับการเป็นโรคและก็การใช้ยาสมุนไพรนะคะเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ป่วยเอดส์เนี่ยให้สูงขึ้น นอกเหนือจากนี้นะคะในแผนกของเรายังมีการทำงานเชิงรุกคือการลงชุมชนให้ความรู้ความเข้าใจในกลุ่มประชาชนทั่วไปในเรื่องของโรคติดต่อคือโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ
มีกิจกรรมกันหลายแผนกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แผนกผู้ป่วยในกันเลยครับ
ค่ะในส่วนของงานผู้ป่วยในเนี่ยนะคะก็จะมีผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการเป็นปริมาณมากนะคะแล้วก็บางท่านเนี่ยก็คือต้องอยู่นานเนื่องจากเป็นโรคเรื้อรังนะคะดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ย่างก้าวแรกของผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการในตึกผู้ป่วยในชายนะคะก็จะมีการประเมินสภาพรวบรวมปัญหารวบรวมข้อมูลนะคะวางแผนการดูแล ตามตามกระบวนการของการพยาบาลนะคะจากนั้นก็ให้สุขศึกษาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโรคที่เป็นนะคะปัญหาสาเหตุการวางแผนการดูแลและก็การปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมเพื่อส่งเสริมให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติให้เหมาะกับปัญหาของสุขภาพในแต่ละโรคนะคะ
และตอนนี้ครับถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องปิดท้ายกันด้วยคุณหมอฟันครับ
สำหรับคนไข้ที่มารับบริการในโรงพยาบาลสมเด็จพระราชเวียงสะนะคะ ห้องฟันก็จะให้ความรู้ตั้งแต่ข้างเก้าอี้ค่ะ ที่เวลามารับบริการ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังให้ให้ทันตสุขศึกษารายกลุ่ม ในจุดที่มีผู้ป่วยนั่งอยู่เช่น โอ พี ดี หรือว่าหน้าห้องฟัน แล้วก็กลุ่มที่เราจะให้เนี่ยก็มีนับตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์ ที่มาฝากครรภ์ในโรงพยาบาล เด็กที่มาในคลินิกเบบี้ แล้วก็คนไข้ทั่วไปที่มาโรงพยาบาลด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังออกไปให้บริการออกหน่วยทันตกรรมที่โรงเรียนค่ะในโรงเรียนประถมศึกษาของในเขตของอำเภอเวียงสะนะคะ
เห็นไหมครับว่าเขามีการทำกิจกรรมในทุกๆแผนกเลยจริงๆแล้วนะครับเรายังมีกิจกรรมอื่นๆที่รออยู่อีกนะครับและรายการของเราครับเป็นเพื่อนคุยในเรื่องของสุขภาพนะครับอยากจะโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาปัญหาสุขภาพหรืออยากจะให้รายการของเรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับโทรศัพท์เข้ามาเลยครับของรางวัลจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ
ครับ
เยอะนะครับหมอ
ครับเยอะครับ
นี่ครับยืนยันแล้วนะครับรออยู่เอายังไงรีบๆโทรเข้ามาครับพักกันสักครู่ครับ
การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพดี ออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที อย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม วัน สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ กระทรวงสาธารณสุข
ชีวิตของผม พอหมดหน้านา ก็ถึงฤดูเข้ามาหางาน เป็นธรรมดา ถ้าได้งานไม่เหมาะกับเรา ก็ต้องเริ่มทุกอย่างใหม่ แต่โชคดีที่สิทธิ์ สามสิบ บาทยุคใหม่คอยดูแล ทุกครั้งที่ย้ายที่อยู่ เราเปลี่ยนสิทธิ์ที่รักษาตามได้ถึงปีละสี่ครั้ง ไม่ว่ายังไง ผมชอบทำงานที่บ้านที่สุด
สบายใจได้ สิทธิ์ สามสิบ บาทยุคใหม่ เปลี่ยนสิทธิ์ที่รักษาได้ปีละสี่ครั้ง กระทรวงสาธารณสุข
หนูอยากเป็นหมอค่ะ อยากเรียนสูงๆค่ะ อยากจบด็อกเตอร์ อยากมีเงินเก็บเยอะๆ อยากมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ค่ะ มีบ้านหลังใหญ่ๆ มีรถหรูๆขับ ทำให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ แต่ว่า หนูท้องค่ะ
ชีวิตจริง ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ Stop Teen Mom หยุดการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ข่าวสารด้านสุขภาพ ส่งตรงจากผู้ให้บริการหลัก สู่ประชาชน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดจันทบุรี ด็อกเตอร์ทีวี วันอังคาร แปดนาฬิกาสามสิบนาที รายการสุขสาธารณะ พฤหัสบดี แปดนาฬิกาสามสิบนาที รายการสุขภาพดีวิถีไทย เสาร์อาทิตย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาที รายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพ และสาระความรู้ด้านสุขภาพอีกมากมาย โดยสำนักสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข สื่อความรู้ สู่ประชาชน เพื่อคนไทยสุขภาพดี
คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร องค์นายกกิติมศักดิ์มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พระผู้ก่อกำเนิดโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศ ยี่สิบเอ็ด แห่ง ได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติให้พระบารมีแผ่ไพศาล ซึ่งที่นี่ครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะก็ได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติขึ้นนะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับคุณหมออู๊ดนะครับก็ได้บอกไปแล้ว แล้วก็เราจะได้ยินจากทุกแผนกไปแล้วครับว่าเขามีการจัดกิจกรรมกัน
ครับ
มีการสร้างเสริมสุขภาพ
ครับ ครับ
ในโรงพยาบาลนะครับ มีการดูแลในโรงพยาบาล ด้านนอกโรงพยาบาล หมอก็บอกว่ามีศูนย์เยี่ยมผู้ป่วย นอกจากนั้นครับยังมีอสมเชี่ยวชาญ
ครับ ครับ
ที่ต้องออกไปด้านนอกโรงพยาบาลด้วย
ครับ
ตรงนี้เขาออกไปทำอะไรกันครับ
ครับอสมเนี่ยของเราเชี่ยวชาญหลายแผนกด้วยกันนะครับ
ครับ
โดย ในการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยนอกจากจะแนะนำวิธีการส่งเสริมสุขภาพ สามอ สองสแล้วนะฮะ
ครับ
เรายังต้องคัดกรองโรคนะครับอสมเหล่านี้นะฮะมีความสามารถที่จะคัดกรองโรคความดันนะฮะคัดกรองโรคเบาหวานนะครับ
อืม
นอกจากนี้ยังช่วยแนะนำในการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตนเองนะครับ
โอ้ ครับ
นะครับแล้วก็สามารถแนะนำให้มาตรวจพวกมะเร็งปากมดลูกนะครับในในหน่วยบริการอย่างเช่นรพสตหรือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเองนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็อสมเชี่ยวชาญอื่นๆอย่างเช่นเชี่ยวชาญนมแม่
อืม
นะฮะก็ส่งเสริมสุขภาพแม่และเด็กนะครับสามารถแนะนำการให้นมแม่
ครับ ครับ
ตามโปรแกรมการให้นมแม่ของ โครงการสายลักษณ์ของครอบครัวนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของอสมเชี่ยวชาญนะครับ
ครับผม ซึ่งอสมเหล่านี้ก็คือได้รับการเรียนรู้แล้วก็ได้รับการฝึกมา
ครับอบรมอบรมโดยเฉพาะเลยฮะจากผู้เชี่ยวชาญอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับ
ครับผมเนี่ยแหละครับคือหน้าที่ของอสมเชี่ยวชาญนะครับที่ได้ออกไปทำงานนอกโรงพยาบาล
ครับ
ถือว่าเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับคราวนี้ผมว่าเราไปฟังเสียงจริงๆกันเลยดีกว่านะครับอสมตัวจริงเสียงจริงครับติดตามกันเลยครับ
สิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับเราได้รับความรู้ด้านสุขภาพนะครับในการป้องกันโรคนะครับเพื่อให้มีสุขภาพทั้งทางกายทางใจนะครับเป็นความรู้ที่ชาวบ้านได้รับและถ่ายทอดให้คนในชุมชนเนี่ย ไม่ป่วยนะครับและตายด้วยโรคที่เราสามารถป้องกันได้ครับ
ได้เป็นอสมมาในเป็นระยะเวลา แปด ปีนะคะ จะมีความสุขมากจากการเป็นใช้ชีวิตของ จิตอาสาอสมนะคะ เป้าหมายสูงสุดที่จะทำต่อไปก็คือทำอย่างไรก็ได้ที่ให้ประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพที่ดี ไม่ต้องมาหาหมอ แต่เราจะไปส่งเสริมในด้านการดูแลสุขภาพของประชาชนทุกๆคนในพื้นที่ค่ะ
เนี่ยแหละครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับอสมทุกๆท่านนะครับเป็นกำลังใจให้เลยนะครับซึ่งอสมทั่วประเทศนะครับกว่าหนึ่งล้านคน หนึ่งล้านคนเหล่านี้นะครับต้องการให้ประชาชนคนไข้ได้รับการรักษาที่ดีและรวดเร็วนะครับเราได้ติดตามการทำงานของทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแล้วติดตามการทำงานของอสมแล้วครับคราวนี้ครับต้องบอกว่าการสร้างเสริมสุขภาพแบบนี้ ย่อมทำให้เกิดชมรมต่างๆขึ้นมามากมาย
ครับ
ครับผมแบบนี้มีชมรมอะไรที่เกิดขึ้นมาบ้างครับ
ครับชมรมหลักๆที่เกิดขึ้นนะฮะอย่างเช่นชมรมผู้สูงอายุนะฮะผู้สูงอายุเนี่ยมีชมรมกลางของอำเภอแล้วก็มีชมรมย่อยๆอีกแต่ละตำบลด้วยฮะทุกตำบลจะมีชมรมนะฮะ
ครับ ครับ โอ้ ครับก็ทำกิจกรรมการ
ครับใช่ครับ
อาจจะออกกำลังกาย
ครับผม
ให้ร่างกายกระฉับกระเฉง
ครับ
ครับ
มีชมรมแอโรบิกนะฮะแอโรบิกก็มีหลายชมรมนะฮะตามสภาพพื้นที่
ครับ อืม
นะฮะอย่างเช่นในตลาดก็มีในโรงพยาบาลเราก็มีชมรมแอโรบิกนะครับยังมีชมรมวิ่งวิ่งมินิมาราธอนของ
ครับ โอ้
อำเภอด้วยนะฮะอย่างเช่นชมรมฟ้าสาง
ครับ ครับ
นะฮะก็จะออกกำลังกายตอนฟ้าสางนะฮะเลยตั้งชื่อชมรมฟ้าสางกัน
ครับ อ๋อก็คือมีเวลาออกกำลังกาย
ครับ ครับนอกนั้นก็ในตลาดก็ยังมีแยกย่อยออกออกกำลังกายตามประเภทกีฬาก็ชมรมไทเก๊กนะฮะชมรมบาสเกตบอลของเด็กๆนะฮะของโรงพยาบาลที่เก่งๆก็วอลเลย์บอลนะฮะเรามีชมรมที่เล่นวอลเลย์บอลอยู่ประจำแข่งระหว่างอำเภอแข่งระหว่างจังหวัดจนเป็นตัวแทนของเขตไปแข่งระดับประเทศในสาธารณสุขด้วยครับ
ครับ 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 โอ้ก็คือว่าหลากหลายชมรมครับส่งเสริมให้ ทั้งอารมณ์ดี
ครับ
นะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงอีกด้วยนะครับ เมื่อมีชมรมต่างๆเกิดขึ้นมามากมายครับแน่นอนครับจะต้องมีผู้นำ
ครับ
มีชุมชนต้นแบบครับมีคนต้นแบบครับซึ่งคนเหล่านั้นครับ เราไปติดตามกันดีกว่าว่าเขาจะได้อะไรจากการที่เขาอยู่ในชมรมแล้วก็ออกกำลังกายสร้างเสริมสุขภาพและใส่ใจสุขภาพลองไปฟังกันดูครับ
บ้วนปากแปรงฟันใช้เกลือแปรงฟัน แล้วก็ เป็นรำมะนาดเนี่ยก็ยายก็เคยเป็นนะ แต่ใช้เกลือนั้นเลยหายไปกับยาสีฟันเนี่ย ใช้เกลือแปรงอะไรทุกวันทุกเช้าเลย ใช้แบบนั้นแล้วไม่มีอะไรที่นอกเหนือไป แล้วกินผักกินปลา อยู่อย่างนั้นแหละ ที่ควันไม่เสียไม่หักอะ
เป็นผลดีก็คือจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวค่ะ คือไปออกกำลังกายที่ไหนก็จะไปด้วยกัน ไปวิ่งที่ไหนก็จะไปด้วยกันตลอดค่ะ ตอนเย็นๆหลังจากเลิกงานก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงของทุกวันก็จะไปออกกำลังกายจะไปกันทั้งครอบครัวค่ะ
ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นขึ้นนะครับ เพราะว่าคืออย่างน้อยเราก็ได้ร่วมสนุกกันไปในครอบครัว แล้วก็ร่างกายเราก็แข็งแรงบางทีเราไปในสนามเราก็ได้พบปะกับเพื่อนฝูงเยอะทำให้มีเพื่อน เพิ่มมากขึ้น
ก็ในขั้นแรกเราก็ปฏิบัติตามหลักห้าอนะครับ แล้วก็ สองสอที่เราเลิกไม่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 ยุ่งเกี่ยว
เราได้ช่วยงานสังคม ที่ทำให้ ผู้สูงอายุอยู่อย่างมีความสุข นั่นก็คือทำให้เรามีความสุข นำและมีความสุขด้วยอยู่แล้ว
ครับสุขภาพดีเรื่องมีขาย
สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องปฏิบัติเอง
อยากได้ต้องออก เอง
คุณผู้ชมที่ออกกำลังกายกันเป็นประจำต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับก็คงจะทราบกันดีครับว่าจะทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บแล้วก็ไม่ป่วยอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นครับพวกเราครับมาร่วมกันออกกำลังกายทานอาหารให้เป็นประโยชน์กันดีกว่าครับเพราะว่าสุขภาพที่ดี เริ่มต้นที่นี่ครับง่ายๆครับที่ตัวเราเองนะครับสุดท้ายนี้หมออุ๊ดอยากจะให้ฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมนิดนึงดีกว่าครับ
ครับฝากเรื่องที่จะปฏิบัติง่ายๆกันนะครับปฏิบัติง่ายๆก็คือสามอนะครับหนึ่งอาหาร
ครับ อืม
นะฮะอาหารดีมีประโยชน์นะครับรับประทานในอาหารที่ปลอดสารพิษนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ไม่เน้นอาหารที่มันเค็มนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็อาหารพื้นบ้านเรานี่แหละนะฮะปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับผม
อันที่สองก็คือการออกกำลังกายนะครับควรจะออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสามสิบนาทีนะครับ
ครับ ครับ
สัปดาห์หนึ่งก็อย่างน้อยสักสามวันก็ได้ถ้าไม่ได้ออกทุกวัน
ครับ
นะครับแล้วก็อารมณ์ครับอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นการทำอารมณ์ให้ดีการทำสมาธินะครับการ
สองอแล้ว ครับ
คิดบวกนะครับก็เป็นเรื่องที่สร้างอารมณ์
ครับ ครับ
ให้ดีขึ้นได้นะครับมีผลต่อจิตใจเรานะครับ
ครับ
นะครับอีกสองสอที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับก็คือสุรา
ครับ
นะครับสุราก็เริ่มต้นจากการเข้าพรรษานี่แหละครับนะฮะ
ครับ
การงดดื่มสุราในเข้าพรรษาต่อไปก็หลังก็ต่อไปก็จะงดดื่มสุราตอนออกพรรษานะฮะก็จะก็จะ
ทั้งปี
มีประโยชน์กับเราก็จะทั้งปีนะครับ
ครับผม
สุดท้ายก็คืองดบุหรี่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็ทำลายสุขภาพโดยตรงเลยครับผม
ครับ ครับ ครับผมเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่คุณหมออู๊ดนะครับนายแพทย์ปรีชาสุมาลัยครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะได้ฝากเอาไว้นะครับกับสามอสองสนะครับคุณผู้ชมครับรายการของเราเป็นเพื่อนคุยในเรื่องของสุขภาพนะครับอยากให้รายการของเรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรรวมไปถึงโทรศัพท์เข้ามาเลยครับปรึกษาปัญหาสุขภาพกันเบอร์โทรครับนี่ครับขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับรีบโทรมาของรางวัลรออยู่นะครับชวนคนไทยทุกๆคนเลยนะครับมาร่วมกันใส่ใจสุขภาพดูแลสุขภาพของตนเองครับให้แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับและวันนี้ครับหวังว่ารายการของเราน่าจะนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคนไทยทุกคนครับที่อยากจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายครับและมาถึงช่วงท้ายรายการแบบนี้นะครับก็มีคำถามให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันนะครับซึ่งคำถามถามไม่ยากเลยครับเราถามว่าแนวทางการปฏิบัติในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีคือข้อไหนนะครับกอไก่ครับห้าปสองขอข้อขอไข่ครับสามอสองสนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับอย่าลืมส่งคำตอบมาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีแปดสี่หนึ่งเก้าศูนย์นะครับและช่วงนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณด้วยครับทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลครับพี่ๆอสมครับที่เป็นจิตอาสาทำงานด้วยใจแล้วก็คุณหมอครับคุณหมออู๊ดนะครับนายแพทย์ปรีชาสุมาลัยนะครับซึ่งครั้งต่อไปคุณหมอก็ยังอยู่กับผม
ครับผม
ครับผมจะต้องพาผมไปติดตามหมู่บ้านต้นแบบครับคนต้นแบบอีกด้วยจะเป็นที่ไหนต้องติดตามนะครับรวมถึงแนวความคิดดีๆด้วยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่บอกเอาไว้ว่าให้โอกาสกับผู้ด้อยโอกาส นะครับแล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับวันนี้รายการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกับชุมชนต้องลาไปก่อนครั้งต่อไปติดตามได้เรายังอยู่ที่นี่ครับ อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ